สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Wildtrak นะครับตัวหก speed นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับกับตัวที่มีแพ็กเกจนะครับให้กับลูกค้านะครับคันนี้จะเป็นสีส้มนะราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ออปชันของรถนั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพารับชมครับผมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะตัวนี้นะครับจะติดตั้งไฟ แอล อี ดี สามจุดสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของกระจังหน้าเนี่ย จะทำเป็นสีดำเงานะครับตรงคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับตัดกับสีดำนะครับตัวนี้จะมีแพ็กเกจเพิ่มก็คือจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ตัวของข้างหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับกะระยะให้นะครับแล้วก็ระบบช่วย เตือนกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับรุ่น Wildtrak จะมีมาแล้วนะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวของกันชนเนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตนะครับจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ reflector พร้อมไฟวิ่งวันตัว C แบบนี้นะครับพร้อมกับตัวของ ที่บอยใส่เพิ่มนะครับเป็นตัว ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับ อ่ารถคันนี้จะเป็นสีส้มนะอย่างที่บอยแจ้งนะครับแล้วก็ตัวของด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำเงานะครับขนาดหกนิ้วนะตัวนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับจากทางงานนะครับก็เป็นสีเทานะครับแม็กขอบสิบแปดนะครับซีรีส์ยางที่สองห้าทับอ่า ซีรีส์ยางนะครับจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมมีบันไดข้างนะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวของสติกเกอร์เนี่ยลูกค้า ติดตั้งเพิ่มนะครับให้บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับแต่ว่า ตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถ request ได้นะว่าอยากได้แบบไหนนะครับตัวด้านบนเองนะครับจะมีหลังคาสีบรอนเงินนะครับแล้วก็ติดกันสาดให้นะครับตรงนี้ ตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเทานะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัวในส่วนของอ่า กล้อง นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะมีในส่วนของเตือนรถในจุดบอดนะครับ ฟิล์มนะครับความเข้มเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับอยากได้ความเข้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยมาติดในส่วนของ เบ้ากันรอยมือเปิดให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เบ้ากันรอยฝาฝาถังน้ำมันนะครับกันรอยให้นะครับ ตัวของ sport bar นะครับจะเป็นสีเทานะครับตัดสีเงินแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะครับ ฝาท้ายเองนะครับจะเป็นฝาท้ายที่บอยติดในส่วนของครอบฝาท้ายเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมาให้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่สีดำเงานะพร้อมกับติด คำว่า Ranger สีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของกันชนนะครับเป็นสีเทานะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับตัวด้านหลังเองนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดปิดฝากฝากระโปรงท้ายนะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวไว้ดูด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในเนี่ยตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอ่าปรับแปดทิศทางนะพร้อมกับตัวเบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้ายสีเหลืองแบบนี้นะครับปักคำว่า Wildtrak นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ Cruise Control นะครับแบบรักษาระยะห่าง Stop and Go ได้นะครับ แล้วก็จะมีหน้าปัดหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าจอเนี่ยหน้าจอกลางนะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ในการเปิดปิดนะครับ ให้กับรถของเราได้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับระบบต่างๆนะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ เกียร์เล่นแบบ manual ได้นะครับ มีโหมดการขี่ให้ สี่ โหมดนะครับอ่า ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับก็ ถ้าลูกค้ามองตัวของออปชันของรถนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่านะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่หมื่นบาทนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับ วันนี้บอยขอ ลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ